เพื่อนข่อยบ่น่ะ
อืม
ไปยังน่ะ
ตามพริกดิบก่อนแม่พริกหน้าป่านะ
บ่ ไปเอามาพริกนี่บ่
บ่
ไปลิ้นน้ำบ่
ไปดิ ตามไม่กล้านะ
ข่อยไปอัน
มื้อหนึ่งบ่ได้เห็นหยังเลยบ่
บ่
เฮาสิได้ปรุงแล้วเฮาสิข้างหม้อ
ป้า เนาะ เอา ทอดเป็ดนี่ดอกบานนี่เนาะ เอาบัตรเติมเงินนี่ซื้อมาให้นี่
เจ้าก็เติม
เติมให้ฮันไหมเติมมาเป็นไหม
ฮะ
เติมไม่ได้เป็นไหม
เออจะนอยสิเติมให้ซะ
ผู้โทรศัพท์อยู่
ใส่เกลือแป้งนัวเบิดเลยเหรอว่า
ใช่ละ เดี๋ยวซีเบิ่งธรรมจางโอ้ยสิ ใส่เกลือเลย
พังเมืองวันจันทร์เด้อ
จริงเออจะจริงอ่ะบ่ต้องใส่ก็ได้เกลือใส่แต่น้ำปลากับแป้งนัวนี่
ใส่เดี๋ยวโอ้ยใส่ได้เค็มเลยใส่เกลือเลย
ใส่แล้วบ่ เป็นคนมักเห็นกินเฮ็ดเข้มเห็นบ่นะกะ
อาสีมันมืดนิดจังหน่อยพี่น้องเอ๋ยเนาะมันมีหลอดไฟบ่เฮือนครัวนี่
บ่มี
โอ้
ปรุงไว้ใส่กันเลย
ปลูกแค่นั้นแหละ
ซื้อน้ำมันหอย มาให้น้ำใส่ อ่ะ
มันหมดนะ
นี่กะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขพี่น้องเอ้ย กลับมาพบมาพ้อกับตู้คำเนาะช่วงแรงๆก็สิมืดนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าได้บอกกับน้องมะนาวเนาะสัญญากับเพิ่นแล้วว่าสิมาสอนเพิ่นทอดไข่แล้วก็ซื้อบัตรเติมเงินมาให้เพิ่นเนาะเพิ่นอยากได้บัตรเติมเงินพี่น้องเอ้ยเพิ่นขอ เพิ่นว่าอยากเข้าYouTube ช่อง YouTube เนาะแต่ว่าตู้คำเบิ่งให้แหละมันบ่มีเน็ตเนาะตู้คำก็มาเติมให้เพิ่น 10,000 กับซื้อน้ำมันหอยมาให้เพิ่นเนาะแต่ตู้คำก็มากับ แฟนตู้คำเนาะให้เพิ่นสอนเพิ่นว่า ทอดไข่ฮะใส่น้ำ <laughs> ใส่น้ำเพิ่นเนาะไปโอเคมันก็สิมืดเลยพี่น้องขึ้นไปเฮือนน้องมะนาวตัดผ้ามากับป้างัวเต็มคอกพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แม่นงัวน้องมะนาวเนาะแล้วก็ บ่แม่นงัวตู้คำพี่น้อง งัวคนหมู่บ้านนี่แหละ <laughs> ป้า
ยังกระโพดสามหน่วยมันก็เหลือกินเลยได้ค่ะ
โอ้คือนอนคักแท้นี่
หวานแบบเดี๋ยวเด้อไข่เนาะ คันอยากให้พี่กันกู้อะไรให้
เอาสบายดีสบายดีเด้ อเนาะสบายดีแม่
สบายดี
ช่วยเข้าบ่
ช่วยเขาได้
อ๋อมามืดเนาะมื้อนี้เนาะสบายดีน้องมะนาว
สบายดี
เออ
เราไปโรงพยาบาลอีกดิเปลี่ยน
สบายดีเด้อทางน่ะ
โดยสบายดีสบายดี
กันไปดิที่ได้บอก เปลี่ยนกันไปดิที่
คืนนี้ข้าวไปเฮือนข่อยบ่น่ะ
นี่ไปดิที่เจ้า อืม
ไปยังน่ะ
ตามพริกดิบก่อนแม่พริกหน้าป่านะ
บ่ ไปเอามาพริกนี่บ่
บ่
ไปลิ้นน้ำบ่
ไปดิ ตามไม่กล้านะ
ข่อยไปอัน
มื้อหนึ่งบ่ได้เห็นหยังเลยบ่
บ่
เฮาสิได้ปรุงแล้วเฮาสิข้างหม้อ
ป้า เนาะ เอา ทอดเป็ดนี่ดอกบานนี่เนาะ เอาบัตรเติมเงินนี่ซื้อมาให้นี่
เจ้าก็เติม
เติมให้ฮันไหมเติมมาเป็นไหม
ฮะ
เติมไม่ได้เป็นไหม
เออจะนอยสิเติมให้ซะ
ผู้โทรศัพท์อยู่
ใส่เกลือแป้งนัวเบิดเลยเหรอว่า
ใช่ละ เดี๋ยวซีมึงก็ไม่จางโอ้ย ใส่เกลือเลย
พังเมืองวันจันทร์เด้อ
จริง จะจริงอ่ะบ่ต้องใส่ก็ได้เกลือใส่แต่น้ำปลากับเป็นนวลนี่
ใส่เดี๋ยวโอ้ยใส่ไรเค็มเลยใส่เกลือเลย
ใช่แล้วบ่ เป็นคนมักเห็นกินเฮ็ดเข้มเห็นว่านะกะ
อาชีมันมืดนิดจังหน่อยพี่น้องเอ๋ยเนาะมันมีหลอดไฟบ่เฮือนครัวนี่
บ่มี
โอ้
ปรุงไว้ใส่กันเลย
ปรุงแค่นั้นแหละ
ซื้อน้ำมันหอย มาให้น้ำใส่
หมดเนาะ
นี่ก็กำลังช่วยเข้า
เทใส่หม้อ ใส่มัน
มาแล้วก็มานะบ่อนนี่
น้ำมันแห้งก่อน
มาก็มาแล้วแหละ
ให้น้ำมันแห้งๆเขาจะเอาน้ำมันลง
ผู้น้องบ่ได้อยู่ซ้ำติ
มีอันบุอันนี้ด้วย
ไปเบิ่งงัวพุ่นแล้วเนาะ
ยังกินข้าวนายอ่อน
ฮักเอา
น้องชายว่ามาได้ก็จะมาไม่จมอยู่คน
โดย วันจันทร์เด้อน้องมะนาวเด้อ
ฮะ
วันจันทร์เด้อ
มีหลอดไฟต่อมาพอดีเนาะ
มันจะยัง
เอาจะไปเฮ็ดเทียงให้แหล้ว เพราะว่าแม่หาเจ้าว่า วันจันทร์เพิ่นอยู่ USA พุ่นแหละคือเก่า
บืนนะไปโบด
แม่นไปโบสถ์บ่มื้อ
เจมีมีดมาลองนะ
วันเสาร์ว่ามันนี่
มันเฉามันนี่
แม่น มื้อวันอาทิตย์
หากระบอกว่าชื่อนี่สิเนาะ
แม่นมัน
มันจะเนื้อมันจะฟู
ไวได้แต่เฮาบ่ได้อันนั่นแฮงไว
เที่ยงยัง
มาลายนี่ไปมาย่ำอีกมันตักเป็นอีกจานนึง
ปลาไหม
เพื่อน้องหมานํติ
กับข้าวเย็นพวกนั้นแบบไปใช้
แม่น โยกมันยังกันน่ะ
เราเทไว้ได้ค่ะ
<laughs> เป็นยังแก้มเป็นยังกันน่ะ น้องเตอ ติดเชชื่อบ่เห็นไหม
สีชิวไร
ติดชิว ธรรมดาแล้ววัยรุ่นเนาะ เฮานี่เฒ่าแล้วเฮามีฝานี่
นี่ได้นี่นะหน้าเฮาดำเลย
<laughs> ถ้าว่ามีฝานี่ครับ เพิ่นมีชิวนะวัยรุ่นเนาะ
ผิวขึ้น ผิวขึ้นดาว เฮาเดือดข่าวแล้ว
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาคำมามืดในจังน้อยเพราะว่าเมื่อกี้ก็ทุกคำ
ต้องให้น้ำมันร้อนๆก่อนจะเอาลงเลย
ไปเวียกเนาะ ออกไปเติมน้ำมัน
น้ำมันร้อนๆไข่เฮาที่บ่ละลาย
เข้ามาก็แวะคุยกับตุชิต แต่ว่าตอนแรกว่าสิบ่มาแหละแต่ได้เว้ากับน้องมะนาวเลยเนาะเลย
สัญญากันไว้
สัญญากันได้เฮาต้องเว้าเลยเฮาต้อง บ่
ตู้ชิดบ่ได้ไปใช่ป่ะมัน
ตุชิตโอ้ย
ไปหมอบค่ะ
ไปเวียกคือกันเพิ่นแฮงเวียกหลายเพิ่นไปข้างนอก
เรียกหลายแน่เนาะ
ข่อยบ่ได้ไปเพราะว่าอยู่ดองนี่เด้ ซอยดองแล้วก็ซอยบุญ คุ้มเครื่องเสียงเพิ่นนำแน่
หลังเกิด
ก็ได้อยู่บ่น้องมะนาวก็ได้อยู่บ่
ฮะ
นั่นแหละเฮ็ดแบบนั้นแหละเอาน้ำมันใส่บอกน้ำติดาผู้สอนกะ
ใส่เลยน้ำมันร้อนๆจังเอาลงพอบอกแล้ว
เฮ้ยว่าเจ้าเอาน้ำใส่ <laughs> ทอดไข่ไปเอาน้ำใส่เนาะมันบ่แม่นเฮาขั่วได้เฮ้ย
เที่ยวขวดที่ชามมือก็ได้สองมือสามมือก็หมด
เข้าไปไว้ใส่ใบตอง
เพิ่นขั่วนะมันหลายเนาะ เอาไปเบิ่งดูพี่น้อง สีมันมืดในเด้อจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะกราบขอโทษนำ
อันนี้ก็น้ำมันยังบ่อยากร้อนปานใดขอเอาลงก่อน ใส่ข้าวใช่บ่ ใส่เอ้าคือบ่ตีใส่แต่ทีแรกค่ะคือบ่เด็ดใส่กันแต่ทีแรกค่ะอยากจะ
บ่ใช่ใช่ตัดขามันขิว
บ่ใส่ก็ได้มันคิว
ไม่ยากกินแล้วกิน มันกินได้มั้ง
แม่นแม่น
เจ้าอยากได้มันเป็นเปียงบ่เจ้าบ่น่ะ เจ้าอยากได้มันเป็นเปียงเนาะ เอา คือจะเป็นเปียงอยู่ดอก
สี่หน่วยหลายเติบเนาะ
สี่หน่วยพู้นน่ะ เพิ่นสิทอดใส่หม้อสิแล้ว โอ้ย อยากติดหม้อ เออ
เผื่อเป็นเผื่อน้องวะ
โอ้ย อยากติดหม้อเด้อ
อยากติดหม้อบ่
มันอันนี้
เป็นเตี้ยมาได้ดอก
มันบ่แม่นอันนั้นนะ คือว่าตะกี้เห็นว่ามีคนซื้ออันนี้ให้เราอยู่
บ่ บ่ได้ซื้อจอง
มันให้มันแบบอันนี้
นี่แหละ แบบนี้แหละคือทอดไข่เด้อ เจ้าอย่าเอาน้ำใส่เด้อบัดนี้เด้อ เอาน้ำมันใส่ นี่แหละ ดีได้เฮือนเฮาใกล้กันนี่เนาะ ถ้าเฮือนไกลกัน โอ้ แล้วแหละ เผื่อมาหากัน
ถ้ามันมีอันแบบอันกลับให้สิงามอยู่ มันจองมันอันนี้กลับยาก มันจะบ่อยากเป็นเปียงไข่ มันอยากหมุนเนี่ย จองมันสั่น
ได้แล้วหา คนมันดุหลาย
กะสิกลับ ย่านมันไหม้ทาง
โอ้ย บ่ต้องกลับก็ได้ดอก
บ่กลับ ทางนี้ก็บ่กลับเลย ต้องกลับอ้วน
กลับไหมซะ
นั่นแหละกลับ
กลับบ่ ไปไป
กลับ อ๋อ บ่แม่นกลับเฮือน
โอ้ กลับไข่บ่
ไข่ อาจสิบ่เป็นแผ่นปานใดเด้อน้องมะนาวเด้อ นี่เห็นบ่ นี่เห็น เพราะว่าอันกลับมัน
จองนี่
อันจองมันอันนี้
ใช้จองยังไงนั่นน่ะ
นั่นแหละยังว่า
ยังว่าเพิ่นฮ้อนมือ
เออ จองงามก็มี
ไหวข่อยแต่เฮิง
หาบ่เห็นเลย
อันนี้ได้ อันนี้ฮะ เอา ฮู้อยู่บ่บัดนี้ โอเคอยู่บ่ ไปเติมเงินบัดนี้
เอาไว้กินพริกได้ ล้างมือก่อนไป
โอ้ย ยุงครบเนาะ ยุงหลายเนาะ มันฮ้อนเนาะ
ต้องมียุงหลายเดือนนี่
เฮ้ย ชามนะ
เอาโทรศัพท์เจ้าอยู่ใช่ค่ะ
เอาเด้อ โทรศัพท์นะเด้อ
ขนาดน้ำเลยบ่ ยังเลยนี่
ยังนั่นแหละ <laughs> มันฮ้อน
หาดิบดิ
หมอไปเวียกอยู่นอก ไปเวียก ไป ไปธุระ หากลับไปเติมน้ำมัน คือมืดเลย
จี่พริกแล้วเด้อ มีตำแจ่ว
เบิ่ง เบิ่ง จำไว้ก่อน แจ้งแล้วบัดนี้
มาผ่านข้างหน้าหน่อย
มา ปลดล็อกนะแม่
มันบ่ได้ล็อกนะ มันได้มีรหัส
มันมีรหัสบ่
บ่
เห็นว่าใส่รหัสไว้เนาะ โอ้ย เฮ้ย มันครบ เบิ่งยับกล้องไปก่อน แจ้งแล้วบัดนี้ สมัครเน็ตให้เลยบ่ ให้สมัครให้เลยบ่นี่
เป็นแผ่นเป็นยัง
ยามันดอก
แบบว่า
ยามัน มันดอกกินเลยทอดอยู่เนาะแต่น้ำมันอยู่
เออมันก็ทอดเลยเนาะมันคือเจ้าเฮ็ดเนี่ยมันบ่แม่น
จองมันอันนี้ได้มันอันกับมันบ่แม่น
ขอบใจอะไร
ที่แบบป่าเห็ดจ้ะ เพิ่นเลยว่าเฮาเฮ็ดคือโคเป็นนี่เป็นน้ำเนาะ
โหเจ้าใส่น้ำเฮ้ยเนาะ ใส่น้ำมันทอดน่ะทอดไข่น่ะใส่น้ำมัน ถ้าเฮาคั่วน่ะ
ไปกินน้ำ
ใส่น้ำ
กินไม่ใช่ก็พอกินอยู่แล้วนี่
<laughs>
เจ้าขวดชามมื้อก็วัดสามด้วย
เออแม่นนั่นแหละทอดนั่นน่ะเจียวไข่ก็ได้ ดอกจัน1 711
ว่าสามมื้อบ่
4 5 5 0 8 8 2 7
ได้เดือนบ่
2 7 2 7 6 0 2แล้วแหละ
เดี๋ยวละ
อืม
เอาปิ้งพริกปลาไว้อยู่
เคยเติมได้เทื่อแล้วนี่
ยังไม่เติมเทื่อเอามาเช้านี้ได้เขาให้เช้านี่
ปกติมีแต่เปิด Wi-Fi นี่เบิ่งก่อนกำลังเบิ่ง ตัวอย่างเพื่อค้นหา โอ้ในทูบนี่กันยุงบ่เนี่ย เออ ยายุงนี่นะ เออบ่ได้ซื้อมาติดใส่เนาะ
เดี๋ยวมาตัวนี้เฮง
ตัวไหน
เพื่อถูกมาตัวนี้เฮงนะเฮง
ยุงตายเข้าบาทได้
อันนี้นะ
บาทมันต้นมาตอมตายแล้ว ตัวมันเป็น ก้อเป็นนั่น
อะไรคือผู้ชมความใหม่คือ
จริงเติมแล้วมันเข้าเลยเด้อ กดเบิ่งเงินเจ้า
นี่กดบ่เข้านี่ มันบอกว่ากำลังส่งหมายเลขมามันว่า <laughs> นี่เด้ กำลังส่งหมายเลขมา กดหมายเลข
ได้บ่
หึยังบ่ส่งข้อความมาอยู่ ถ้าเติมบ่ได้ก็เติมเข้าเครื่องเนาะ
จักบ่
ฮะ
ไม่ได้เปิดนิดจ้ะ
ซิมนั่นรัก
บ่
บ่
เขาต้อง ลักเก้าแล้วนี่นะ เบิ่งเบิ่ง ปกติเจ้าเห็นอะไร
เติมนะ ยังไม่เติมเทื่อ
นี่เติมน้องเตอ แล้วก็ เปิดฮอตสปอต ฮอตสปอต
เปิดได้ก็บ่ได้
บ่ได้
เปิดเชื่อมนะ
ได้
บ่ได้
ได้
ได้นะ
เฮ้ย
ได้
เป็นยังบ่ได้
ได้เป็นวะเชื่อมตัวเก่า บาทบาทวะ เชื่อมยากอยู่ตัวนี้
เบิ่งสิเบิ่งเลย
ตำแจ่วบ่กิน
เออตำแจ่ว
ได้มันตามเองมัน
ไม่ได้ปะเออบ่ได้มาแล้ว
เออใส่พวกเขาละดีแล้วล่ะ
เออ ใจได้ โอ้มาหน่อยกินเขาเถอะไทยแม่นะ
คิดว่ามันกินไข่ <laughs> จนตื่นเบิด
เออขอกันจนตื่น
เนาะคิดว่ามันกินทอดไข่เมื่อกี้
มุกปลาชิวอันเจ้าไห้เนี่ยแบบลืมเลยมุกได้ใส่ตู้มันโดนใส่ถ้วยแม่ลืมกิน มาก่อยคนกินนะ
เออ
ลืมกินเนี่ยแต่หัว
มกปลาซิว ปลาจนลืมกินเลยบ่น่ะ
กินอยู่กินได้สองมื้อสามมื้อได้มันใส่ตู้เมียนมัน
นี่เหือแล้วนะนะห่อนนะ
เอออะไร
แต่ว่า
เติมยากเนาะ
โอ้โหเบิ่งให้ได้
ตาพ่องอของคน ทาน
ใบเนี่ยหมานี่นะฮะ
เนาะ
จะเกิบ
มีเตียงครับ
เก็บมาเมียนตราอย่างเงี้ย ออกไปไกลนะตัวนี้นะเรื่องปลากล้วยใช่ไหม
มันเหมือนปลากล้วยบ่เกิดมีเต้าเตียงด้วยนะ
ง่ายขึ้นยังข้าวไปไกลเลย
ก็เติมง่ายเลยเนาะ
คือบ่ได้ปะ
ลูกอยู่กับไผดูกันนะ ลูกอยู่กับไผฮะ
หมูนี่แหละ
นี่ว่ามันน่าถาม
ทานนะปลาบุกนี่
บ่ได้ปะ
ไม่ได้บ่อันที่ได้ใช้เติมได้บัดนี้
เติมได้ปะ
หึมันบ่เข้า
ฮะ
เติมใช้ของตัวก็ได้
ว่าสมัครสามมื้ออะ
สมัครสามมื้อแล้วนี่น่ะ
มันบ่เข้าดิ
เออ
ลองเติมดู
มันสมัครบ่มันบ่ได้มันฮอดบ่ส่งความหมาย ฮะมีแต่ให้
ลืมเนี่ยไม่เติมเถอะนี่กัน
โอ้ใช้รหัสอย่างดีเลย
เป็นเครื่องเก่าไว้ฮะ
ชิมมันยัง
เครื่องเก่า
ใช้เครื่องเก่า
เครื่องเก่าใช่เติม
จ้างอย่างไปน้ำบ่เฮ้ย
พวกนั้นเพิ่นน้ำกองเชื่อมั้ง
โอ้นี่เครื่องใหม่บ่นี่น่ะ
วันค่ำมาให้เช่าอันคนใหญ่ใจดีชื่อให้ตะกี้นะ
บ่ถึงไรดิ
ชิมกับชิมของมันทุกตัวชื่อบ้านได้นี่
อันนี้นะ
ใช่ได้
มันก็บ่ได้ชิมตัวนั้นยังบ่ได้ลงทะเบียนแล้วป่ะ
ลงบ่ได้ลงทะเบียนบ่ได้
ยังบ่ได้ลงทะเบียน
มันหักแม่นได้สิ
แม่นต้องลงทะเบียนก่อน ต้องลงทะเบียน
บ่ได้เจ้าคัดใช้ตัวนั้นได้อยู่ตัวนั้น
เปิดนี่ทำได้บ่ตัวนั้นกัน
บ่เห็น
เห็นบ่
เชื่อน้ำมอนนะได้
เติมใส่ของน้องเตอ
เออก็สิได้เติมให้น้องเติมแล้วก็ต่อฮอตไวไฟเอาเปิดฮอตสปอตแล้วก็เล่นนำกันเป็นไงเด้ทอดไข่เนาะแซ่บหรือบ่แซ่บ
น้ำหมอนน้ำเชื่อมันนอนนะเจ้า
มันเปิดนิดไม่ได้นั่นน่ะ
มันเป็นอะไรน่ะ
เปิดมาขึ้นเลยไอ้จิ้มไปใส่บ้าน
ต้องมันเฮาบ่ค่อยเล่นเนาะ
เดี๋ยวไปน้ำเดียว
เดี๋ยวมาไปบ่
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเจ้าเปิดนี่ก็ได้เอาให้น้องเตอเติมเนาะ
มันเติมไม่เดือนเติมได้บ่
เออกะเติมไม่เดือนเลย
เยี่ยมเลย
เอาใส่เอาไว้เติมใส่แล้วเรามากินบ้างนะแม่ทอดไข่นะ
กินได้บ่
กินแล้วบาทนี่เนาะ
น้ำเจียวบ่
น้ำแจ่วบ่อ๋อผู้พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็สอนน้องเพิ่นทอดไข่เนาะผู้ใส่แจ่วป้าติโตตามแจ่วบ่นั่นน่ะป้าเธอจะตักยังใส่หลายแท้น่ะ
เกลือ
<laughs> มันบ่เค็มบ่
มันเผ็ดเด้มันเผ็ดต้องใส่เค็มหน่อยนึง
มันเผ็ดต้องใส่เค็มนิดนึงบ่เออตามแจ่วนี่เป็นเนาะตามได้อยู่เนาะแต่ว่าทอดไข่นี่บ่เป็นเพิ่นว่าพี่น้องผู้เนาะเพิ่นยังตำ
ไม่รู้เขามาเนี่ย
มันยังกินอยู่น่ะ
มื้อสิแกงหน่อไม้กิน
มื้อนบ่
น้ำยังมาน้อยนะกินมันขึ้นก็ได้เอง
<laughs> น้ำไม้สดบ่
บ่นะน้อยถุง
น้ำไม้ทง
ล่างยังยาเลย
เดี๋ยวสิมากินน้ำเด้อแกงหน่อไม้เด้อ
อย่านั่งหมาดเบิด
ฮะ
นางเจ้ามาให้หมาดเบิด
มาเบิดเลย
เออ
ใส่ตู้ไว้บ่
ตู้กับหมาดก็ได้หมาดเลย
มันเย็นโพดเนาะมันเหิงหลายเนาะเออมันเหิงหลายก็มันหมาดแหละมันแช่ตู้เย็นเด้มันเย็นใหญ่ไวเนาะมาตัวนี้กันเนาะโอ้
ให้คนเพิ่น
<laughs> มันตื่นใช้แล้วแหละน่ะเอามานั่งเล่นน้ำนองมะนาวเลยพี่น้องเอ้ยมีอากาศมันร้อนบื้อก็ไปหน้าเองว่าบืนนี่ไปใช้บืนนี่
ว่าฟังเบิ่งก่อนฟังเบิ่ง
แจ้งก่อนเนาะแจ้งมันหุงก่อนยังว่ากันตอนนี้ยังค่ำยังมืดอยู่ให้เบิ่งบรรยากาศมายกมา
ให้เตือนนะ
ของน้องของเรา
กินก้อนรถเราแล้วขึ้นมา
เด็กใครไม่เยี่ยมปะ
แบ่งไว้ให้น้องบ่พวกพี่น้องเอ้ยเนาะ แบ่งมาให้น้องเพิ่นก่อนเพิ่นว่า น้องบ่ทันได้มา คือเห็นอยู่พุ้น อยู่หน้าน้าบ่าวพุ้น
กิน
เอาไหม ให้มา
โอ้ น้องโทรมากินนี่ว่ายังกินข้าวอยู่
เออ ระวังน้องหมากินเด้อ
ง่ายอยู่นี่
ของหนุนแหละ
ไผไปส่งเพิ่น
โอ้ย ย้อนก็นอนนี่ได้เช้านี่
เออ
แจ้งพากันมานอนนี่
นอนนี่เลย
นอนนี่เลย
<laughs> นอนนำกันเลย
ชอบเมื่อว่าตอนเว็นจะมาพากันจะกินข้าว พากันขึ้นพุ้นนำ
คือว่าเนาะ เพิ่นมีน้องผู้นั้น
บ้านแจ้ง
แจ้งบ่เมื่อคืนนี่นะ
แจ้งนะ
เจ้าได้ซะ
ฮะ
เจ้าอยู่แจ้งบ่ได้ดอกเนาะ
ว่า
กินยาตัวนึงครับ ตัวนั้นแท้ๆ ได้บ่ได้เบิ่งกันได้ นั่งหากินข้าวก็นอนแหละ
เป็นอะไร ทอดไข่น่ะ
แซ่บ พอดี
บ่ได้แบ่งแมงขนุนให้บ่
บ่ได้ชวนบ่
แบ่งเงินถามคุณให้ชวนอยู่กินไหม
เออ เอาแมงขนุนแซ่บอยู่บ่ ข่อยมาแต่หาเจ้าหั้นแล้ว มาแต่หน้ารถ จักเราหามาแต่ทางใด เออ แตกออก
หาบดิบบ่น่ะ
ฮะ
ได้ยินแบบจริงมาเขาหาบดิบบ่
ดิบ
สั่งมาสิเนาะ
เนาะ
แต่เงินแพงเนาะ
ซื้อแมงขนุนซอยแน่เราว่ะ
จักไผ
ข่อยจนตื่น
แล้วว่าละไผเนาะ จักไผ
เออ มาน้อยจัก
บ้านน้อยของเราว่าละไผ
เออ มาน้อย เพิ่นมาขายแมงขนุนเนาะ ก็เลยแบ่งให้น้องมะนาว นำพี่น้องเอ้ย
แม่
แซ่บอยู่บ่
กินกันได้สิ
น้องมะนาว แซ่บอยู่บ่ไข่น่ะ เป็นจังได
แซ่บอยู่ พอดีกินไปยังเค็มบ่เค็ม
บ่เค็มบ่ โอ้ เพิ่นเฮ็ดมาโดยเฉพาะเลยเนาะ ใส่กับไข่บ่ หั่นแหละ เทื่อหน้า เจ้าสิทอดน่ะ เจ้าเอาน้ำมันลงก่อน เอาน้ำมันลงแล้วกะ เอาน้ำมันลง แล้วกะตีไข่ ไข่เจ้าสิปรุงหยังกะแล้วแต่เจ้าสิใส่หยังอยากให้มันแซ่บกะเนาะ เอ้า กะคือสิประมาณนี้ เฮากะสิเมือกินข้าวก่อน เห็นน้องมะนาวกินเนี่ยเป็นตาแซ่บแท้
ดีมะ
เมือกินข้าวแล้วก็เมืออาบน้ำก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้กะเบิดมื้อ แล่นใต้แล่นเหนือเนาะ แล้วขึ้นไปเอาตู้เอาเครื่องเสียงลงมาไว้แหละ โอเคเนาะ เมือก่อนบัดนี้ เอาสบายดี
สบายดี
สบายดีแม่เด้อ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ มาสอนเพิ่นทอดไข่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตู้คำก็จะได้ขอตัวจบคลิปหม่องนี้เลยแหละเนาะ พาแฟนเพิ่นมาเล่นนำ แล้วก็มาเฮ็ดสอนเพิ่นทอดไข่เนาะพี่น้องเอ้ย ก็ขอบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบเนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ตู้คำคือสิได้ขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดี